สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้มีอีกหนึ่งคันที่จะเอามานำเสนอเพื่อนๆคือเจ้าตัว Camry 2.5 HV Premium ปี 19 ครับ แจ้งราคาไปเลยคันนี้โคตรสวยเลย899,000 ครับ 899 ครับเพื่อนๆครับ 899,000 บาท เลขไมล์วิ่งไปที่ 123,161 กิโลเมตรถ้า ไม่เพี้ยนนะก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเลขไมล์ดีๆกำลังดีเลยนะครับก็ในส่วนคันนี้นะครับเป็น รุ่นท็อปสุดของเจ้าตัว 2.5 นะครับและที่สำคัญคันนี้โครงสร้างเพื่อนๆไปดูนะน่าซื้อมากนะครับแล้วราคาผมบอกว่าราคานี่โดนมากๆทะเบียนนี้นะครับ สีดำเมทัลลิกนะเพื่อนนะเป็นสีดำพิเศษก็คือเป็นสีดำเงานั่นแหละนะ มาดูโครงสร้างครับเพื่อนๆดู น็อตไม่มีแตะเลยนะครับนี่ รอย QC หัวโช้คยังอยู่เลยเพื่อนดู เป็นรถที่ถูกเช่าเยอะที่สุดในบรรดารถ VP นะในส่วนของตระกูลของ Toyota ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ Camry นะครับโดยเฉพาะตัว Hybrid 2.5 HV Premium คันนี้นะรุ่นนี้เลยเนี่ยเพื่อนดู พละกำลัง200ไม่ใช่200ดิ211แรงม้านะครับเครื่องยนต์BENZINE 2.5 นะครับเพื่อนครับ แล้วก็ที่สำคัญคือโครงสร้างอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เนี่ยด้านหน้าโคตรสวยเลยนะเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของรถไฮบริดก็คือจะเป็น โคมสีฟ้า <coughs> นะครับผมแล้วก็ โลโก้ตรงโตโยต้าเขาเนี่ยตรงนี้เขาจะมีแถบสีฟ้าออกมานั่นคือรถไฟฟ้านั่นเองนะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะก็คือไฟตัวโคม ไฟหน้าเองเนี่ยเป็น projector lens นะเพื่อนนะก็ให้ คมนะแสงนี่คมมากเวลากลางคืนวิ่ง ไปทางไกลไปทาง ถนนที่ไม่ค่อยมีไฟนี่จะชัดมากอ่ะมาดูส่วนของยางครับคันนี้ เป็น Dunlop นะเพื่อนๆนะ Dunlop 2155 R17 คันนี้ปียางปี 23 ครับเพื่อนๆ23 นะ สวยๆเลยคันนี้แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ อ่ะมาดูภายในกันเลยเพื่อนก็ คอนเซปต์ของปี 19-20 ก็จะเหมือนกันนะคือเป็นสีดำนะครับเบาะหนังสีดำ แล้วก็ตะเข็บได้เขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะเพื่อนนะสวยๆเลยเนี่ย Camry ดูหัวนงหัวน็อตเพื่อนเอ้ยไม่เคยโดนประแจมาแตะเลยครับเพื่อน ซิงซิงมากอ่ะ push start นะครับตำแหน่งของตัว push start เนี่ยจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแล้วแต่จะเรียกเนาะนี่คือสัญลักษณ์ของรถไฮบริดนะเพื่อนนะ ฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะครับในส่วนของ ระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึง เยอะมากๆในส่วนของรุ่นนี้อ่ะ กระจก มองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติ ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยแสดงว่ามันจับตัดแสงอยู่นั้นเพื่อนไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็พอมันตัดปุ๊บมันก็จะเด้งมาฝั่งนี้เป็นสีเขียวก็นั่นนะคือ soft สายตาเราได้เยอะเลยนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ ขนาดก็น่าจะ 7 หรือ 5 นิ้วนะเพื่อนประมาณนั้นนะครับ โดยสายตานะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะ เล่นบวกลบได้หมดนะครับ ในส่วนของ เครื่องเสียงอ่ะพวงมาลัยนะครับ ก็ไม่ต่างจากคันที่แล้วนะ ก็เหมือนกันฝั่งขวามือนะครับ จะเป็น cruise control นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นควบคุมเสียงแล้วก็ โทรออกนะครับ รับโทรศัพท์ก็คือบลูทูธนั่นแหละเพื่อน อ่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 123,161 ตรงครับ โอเค ในส่วนของคันนี้ ผมขออนุญาต นะครับ present ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มันขึ้นสีเขียวเห็นไหมเพื่อน มันภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า BSM ใช่ไหม มันคือ Blind Spot Warning ก็คือในส่วนของ จุดอับสายตานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ เดี๋ยวนี่ เพื่อนๆเห็นกระจกไหม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมฮะที่ปลายนิ้วผมเนี่ย ที่เป็นรถ สองคันเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่า blind spot warning มันจะเตือนก็คือก็ต่อเมื่อเรา ขับอยู่ถนนดีๆนี่แหละ แล้วทีนี้เรา จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือเราไม่เลี้ยวก็แล้วแต่นะครับ พอรถมันอยู่ฝั่งขวามือหรือซ้ายมือที่ เสา A B C อ่ะเสา C นะครับ ก็เรามองไม่เห็นมันจะเตือนขึ้นเป็นไฟสีเหลืองๆส้มๆ แล้วก็มีเสียงติ๊ดๆว่าให้เราว่าระวังขวามือหรือซ้ายมือมีรถอยู่ด้านข้าง สุดยอดไหมเพื่อนอ่ะอีกอันนึงไหนๆมันก็เขาเปิดไว้นะ อันนี้คือมันจะเปิดอัตโนมัติเลยนะ เวลาเราสตาร์ทมันก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลย อีกอันนึงก็คือ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert ก็คือในส่วนของตัวนี้จะสัมพันธ์กับกล้องมองหลังนะเพื่อนแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ เวลาเราถอยหลังนะ มันจะมีเซ็นเซอร์จับนะครับว่ามีรถที่อยู่ซ้ายและขวาที่เราถอยหลังเนี่ยออกจากตึกออกจากบ้านก็ดีเนี่ย มีลูกมีหลานมีหมาหรืออะไรที่วิ่งกำลังจะมามันเตือนนะครับว่า อย่าเพิ่งออกไปนะครับ มีเสียงเตือนนะครับ มีเสียงเตือน อย่าเพิ่งออกไปมันจับเลยได้ถึง 200 เมตรเลย อันนี้คือแจ้งในส่วนของความรู้เนาะให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่ารุ่นนี้มันพิเศษมากๆ จริงๆมันมีหลายรุ่นนะ แล้วก็ตัว P แล้วก็มีจุดๆๆๆแล้วก็มีสิ่งของวางอยู่นั่นคือ parking ก็คือ ถอยหลังมันจะเตือนเสียงนู่นนี่นั่น อันนี้เราไม่ต้องปิดนะเพื่อนนะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าเอ๊ะรถรุ่นนี้มันมีเทคโนโลยีเยอะแยะเลย แต่ไม่เข้าใจมันคืออะไรเนาะก็อธิบายคร่าวๆให้เพื่อนได้เข้าใจกัน ส่วนคำว่า ready ก็คือควบมันมาคู่กับรถพวกไฟฟ้าครับ พวกไฮบริด พวกe-power พวก eHEV ของ Honda อะไรเงี้ย มันจะขึ้นคำว่า ready อะไรเงี้ย ก็คือระบบการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานแล้วก็คือเอาง่ายคือเครื่องมันติดแล้วอะ่ะพร้อมใช้งานเนาะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เนาะอ่ะกุญแจได้มา 2 ชุดคันนี้เต็มๆก็เหมือนคันที่แล้วครับ คันสีขาวเอาสีไหนก็ได้เพราะไม่เลขไมล์เหมือนกันเลย แต่ว่าราคาต่างกัน นะครับ คันนี้ผมว่าน่าซื้อกว่า คันสีดำคันที่ผมนั่ง present อยู่เนี่ยโหมดการขับก็มี Eco Normal Sport มีโหมด EV ให้ขับ อย่างที่ผมแจ้งครับ คนไหนแอบไปเที่ยวมาจะเข้าบ้าน แล้วกลัวภรรยาสามีได้ยินก็กด EV เนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าเงียบจอดได้สบายๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือขำๆกันก็เรื่องจริงอะนะฮะ <laughs> ส่วน แท่นชาร์จไว wireless charger นะครับ ก็ชาร์จอัตโนมัติก็มีให้ โอ้เยอะมากนะครับ ฟังก์ชันเขานี่มันถึงเป็นรถที่มีการเช่าเยอะที่สุดนะครับนี่สลูปนะครับ เปิดได้นะ แต่ผมร้อนผมขออนุญาตเปิดแค่ม่านพอนะครับ ไปดูรอบคัน ก็อีกคันหนึ่งนะที่พี่ชายหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามมาว่าไอ้กลุ่ม Camry เนี่ยที่มันเป็นพรีเมียมอ่ะพี่ เอาออกมารีวิวเฉพาะให้หน่อยก็จัดให้เลยมันมีแค่2คันนั้นเพื่อนนะ แล้วราคากับปีเนี่ย น่าเล่นมากอ่ะ ด้านหลังนะครับ สวยงามมากกันเพื่อนดูนี่ครับ เบาะหนังแถบสีน้ำตาลอย่างนี้ครับ แล้วก็ นี่ luxury คือตรงนี้ฮะ ปรับ ตัวปุ่มปรับปุ่มอุณหภูมินะครับ ด้านหลังได้แยกหน้าหลังได้อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีควบคุมเสียง หน้าจอนะครับ เนี่ยเรามี คนขับอยู่แล้วเราก็นั่งสบายๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะในส่วนของรุ่น พรีเมียมนะครับ ที่ ท่านผู้บริหารแล้วก็เจ้าของกิจการหรือว่าผู้ที่ เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ติดอกติดใจอยากเอาไปใช้เองก็คือเป็นรถของตัวเองเนาะ นี่ ดูด้านหลังครับ สวยงามมากเพื่อนท้ายเดิมๆเลยครับเนี่ย ยางอะไหล่เป็นยังไงบ้างยางอะไหล่มีการใช้งานไปแล้วนะเพื่อนก็เป็นธรรมดานะ แต่หลังเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุ สวยงาม นี่แหละครับอีกคันหนึ่งที่ หยิบมา ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆในขณะที่ นะครับเป็นวันหยุดนะแต่ผมก็ไม่เคยหยุดหรอกครับก็พยายามที่จะ นำเสนอรถดีๆให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้ต่อกันนะครับ ก่อนที่มันจะเข้าไปในระบบของตลาดนะเราก็จะแตะต้องไม่ได้แล้วทีนี้ ราคามันก็จะเหวี่ยงไปเยอะนะอ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ คันนี้อ่ะมาดูเอกสารปี 19 ครับ นะครับเครื่องยนต์ BENZINE 2.5 211 แรงม้า เอาไปใช้ครับคันนี้ 899 เอง ถ้าซื้อสดก็แวต 7%ไม่มีเก็บนะครับเพื่อนนะก็จ่ายแค่ 899 นะครับ แล้วก็มีค่าโอนกรรมสิทธิ์เพิ่มเติมแค่ 5,000 บาทเท่านั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ส่วนคนไหนเจตนาอยากจะนะครับจัดไฟแนนซ์ตังเงินสดไม่ถึง หรือว่าอยากเก็บเงินสดไว้ลงทุนอย่างอื่นก็ยินดีเช่นกันครับ ทักข้อความนะครับแคปหน้าจอ ว่าสนใจคันนี้นะครับ แล้วก็ส่งข้อความในส่วนของ ID Line เบอร์0ไป3ที่ขึ้นต้นด้วย0ไป3ครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้แต่ละชุดผมมีให้อยู่แล้วก็ทักมาได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน ขอบคุณครับ